สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดในวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิเคราะห์บอลวันนี้จะคัดทีเด็ดบอลสเต็ปไว้ทั้งหมดอยู่ สาม คู่ด้วยกันนะครับ โดยทั้ง สาม คู่นะครับจะเป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้ง สาม คู่เลย ในคู่แรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับพบกับทีมเยือน พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกอิตาลีซีรีเอนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือน พี เอส วี นะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกฮอลแลนด์นะครับ เจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับฟอร์ม หก นัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับไม่แพ้ใครนะครับมา สี่ นัดติดต่อกันแล้วนะครับรวมไปถึงจุดเด่นนะครับก็คือการเล่นในบ้านนะครับซึ่งยูเว่นะครับเล่นในบ้าน สิบเอ็ด นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือน พี เอส วี นะครับฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะครับ หก นัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดมา ห้า นัดติดต่อกันแล้วก็มีแพ้ หนึ่ง ทีมเยือนนะครับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับ ไม่แพ้ใครนะครับมา ห้า นัดติดต่อกันแล้วนะครับในการเล่นเกมเยือนนะครับติดต่อกันเลยทั้ง ห้า นัดและ ห้า นัดล่าสุดนะครับทั้งแบบเหย้าและเยือนนะครับก็ชนะรวดมา ห้า นัดติดต่อกันนะครับฟอร์มดีเหมือนกันเลยแต่วันนี้นะครับมาพบกันที่บ้านของยูเวนตุสนะครับทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนถ้าเมื่อเทียบกันแล้วในเรื่องของฟอร์มนะครับก็ค่อนข้างสูสีกันแต่ในเรื่องของมาตรฐานลีกแล้วนะครับเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับมาตรฐานลีกจะดีกว่านะครับลีกอิตาลีนะครับแข็งกว่านะครับแข็งกว่าลีกฮอลแลนด์นะครับซึ่งยูเว่เองนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ออกสตาร์ทในลีกอิตาลีซีรีเอไปแล้วนะครับทั้งหมด สี่ นัดด้วยกันนะครับก็ทำผลงานได้ดียังไม่แพ้ใครมีชนะ สอง และก็เสมอ สอง นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือน พี เอส วี นะครับก็ออกสตาร์ทในลีกฮอลแลนด์ไปแล้วนะครับทั้งหมด ห้า นัดด้วยกันนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะรวดมา ห้า นัดติดต่อกันเลยในเรื่องของเกมรุกทีมเยือน พี เอส วี นะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับคู่นี้นะครับเวลามาเจอกันนะครับในเรื่องของมาตรฐานลีกนะครับเจ้าบ้านยูเว่เนี่ยจะมีมาตรฐานลีกที่ดีกว่านะครับลีกอิตาลีมันแข็งกว่าเยอะเลยนะครับและรวมไปถึงนะครับยูเว่ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับและในฤดูกาลนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทีมที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับเป็นเตียโกมอตต้านะครับที่มาจากโบโลญญานะครับทำผลงานได้ดีนะครับในเรื่องของเกมรับและเกมรุกนะครับแล้วก็มีตัวนักเตะใหม่ๆนะครับเข้ามาในทีมเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะตัวล่าสุดนะครับทูนคุกไมเนอร์นะครับ เป็น key man ของอัตแลนตาเลยนะครับยูเว่นะครับก็เอามาร่วมทีมได้นะครับรวมไปถึงดักกัสลุยนะครับกองกลางค่อนข้างแน่นมากนะครับตัวเลือกนะครับมีเยอะมากนะครับสำหรับยูเวนตุสนะครับอยู่ที่ว่าตอนนี้นะครับนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับกับโค้ชนะครับจูนกันติดเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของแผนการเล่นของโค้ชเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับดูดีกว่าทุกอย่างในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยดูดีกว่าหมดกลางเนี่ยแน่นมากหลังก็ดีหน้าก็คมนะครับภาพรวมนะครับวันนี้มาเจอกันเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับจะดูดีกว่าดูน่าเชียร์มากกว่านะครับถึงแม้ว่าทีมเยือนจะฟอร์มดีกว่าก็ตามนะครับ ราคานะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่ายูเว่ดูดีกว่า ปัจจุบันนะครับยูเว่เจ้าบ้านนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดเก้า ถึงน้ำคูณสองอยู่ มันจะมีราคาทางเลือกให้เชียร์นะครับก็คือราคาครึ่งลูกเป็นน้ำบวกสิบนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆนะครับซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากนะครับถ้าใครทันที่ราคาครึ่งลูกให้จิ้มไปก่อนได้เลยนะครับเป็นราคาที่คุ้มมากแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับครึ่งควบลูกก็น่าต่ออยู่ดีนะครับยูเวนตุสนะครับได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับหนึ่งเม็ดมีแน่นะครับและลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับจัดไปครับในคู่แรกนะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสไปได้เลย ในคู่ที่สองนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานนะครับพบกับทีมเยือนลิเวอร์พูลคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองนะครับเจ้าบ้าน เอ ซี มิลานนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกอิตาลีซีรีเอนะครับฟอร์มหกนัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้แค่หนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นยอดทีมที่มาจากลีกอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่ง ฟอร์มหกนัดล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับวันนี้มาพบกันนะครับในเรื่องของสถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเหนือกว่านะครับสถิติการเจอกันทั้งหมดนะครับจะมีอยู่เจ็ดนัดด้วยกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะไปถึงหกนัดเอซีมิลานชนะหนึ่ง ห้านัดล่าสุดที่พบกันลิเวอร์พูลนะครับชนะผูกขาดเลยนะครับมาห้านัดติดต่อกันนัดล่าสุดที่พบกันนะครับของสองปีที่แล้วนะครับในปีสองพันยี่สิบสองนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลก็ยิง เอ ซี มิลานขาดถึง สี่หนึ่ง เลยนะครับแต่นัดนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับก็ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แต่นัดนี้นะครับจะเป็นการเล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานนะครับซึ่ง เอ ซี มิลานเองนะครับอยู่ในลีกอิตาลีซีรีเอนะครับก็ออกสตาร์ทไปแล้วนะครับทั้งหมดสี่นัดนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเตะในลีกไปแล้วทั้งหมดสี่นัดนะครับมีชนะหนึ่งนะครับแล้วก็มีเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับออกสตาร์ทไปแล้วนะครับทั้งหมดสี่นัดนะครับลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะสามนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งในนัดล่าสุดสะดุดไปนะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับมาอุดโต้กลับคมกว่านะครับก็เลยแพ้คาบ้านไป วันนี้นะครับมาเจอกันนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะดูดีกว่าสถิติการเจอกันลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับลิเวอร์พูลนะครับมีตัวเลือกมากกว่าไม่ว่าจะเป็นชุด A หรือชุด B นะครับดูดีกว่า เอ ซี มิลานทั้งหมดเลยแต่ว่า เอ ซี มิลานนะครับจะได้เปรียบอย่างเดียวก็คือการเล่นในบ้านเท่านั้นเองวันนี้มาเจอกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นต่ออยู่นะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะสะดุดแพ้ไปแต่รูปเกมนะครับก็ยังบุกดีอยู่ถ้าโอกาสไม่เปลืองผมมองว่าลิเวอร์พูลนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำได้เหมือนกับสถิติที่ผ่านมานะครับน่าจะมาเบียดชนะ เอ ซี มิลานได้ที่บ้านนะครับ ราคานะครับก็จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นต่อกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับดูดีกว่านะครับตัวผู้เล่นเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับมันไหลต่อมาจากราคาปอนนะครับซึ่งเป็นการไหลต่อที่ค่อนข้างสวยลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเอซีมิลานเองนะครับได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับแต่ในเรื่องของรูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ยลิเวอร์พูลดูสวยงามดูชัดเจนกว่านะครับตัวผู้เล่นก็ดีกว่า มีโอกาสที่จะเบียดชนะเอซีมิลานได้นะครับตามสถิติที่ผ่านมานะครับ สองหนึ่ง น่าจะทำได้นะครับในคู่นี้นะครับจัดไปครับในคู่ที่สองนะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลไปได้เลย ในคู่ที่สามนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้าน แชมป์เก่าเรอัลมาดริดนะครับพบกับทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองนะครับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับฟอร์มหกนัดล่าสุดสุดยอดนะครับชนะสี่นะครับและก็เสมอสองมาดริดเจ้าบ้านนะครับไม่แพ้ใครนะครับมาเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วนะครับรวมไปถึงการเล่นในบ้านของเรอัลมาดริดเองนะครับ สามสิบสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับจากฤดูกาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันเลยนะครับยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะครับมาสามสิบสี่นัดติดต่อกันแล้วส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกเยอรมันนะครับฟอร์มหกนัดล่าสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองสตุ๊ตการ์ตนะครับสี่นัดล่าสุดนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับมาสี่นัดติดต่อกันวันนี้มาเจอกันนะครับทั้งคู่นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าสตุ๊ตการ์ตเองก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่นะครับในฟุตบอลถ้วยนี้แล้วมาเจอกับเรอัลมาดริดนะครับที่เป็นแชมป์เก่านะครับในเรื่องของมาตรฐานทีมต่างๆเนี่ยเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับจะดูดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นเจ้าบ้านมาดริดก็ดูดีกว่านะครับในลีกนะครับมาดริดเองเจ้าบ้านนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับในลาลิก้าสเปนนะครับออกสตาร์ทไปแล้วทั้งหมดห้านัดนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามและก็เสมอสองนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับเตะไปแล้วนะครับทั้งหมดสามนัดในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดแรกนะครับออกไปเจอกับไฟบวกนะครับแพ้ไฟบวกขาด สามหนึ่ง เลยนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับเล่นเกมเยือนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับและวันนี้นะครับมาเจอกับยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่เป็นแชมป์เก่าถ้วยนี้ชอบถ้วยนี้นะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นก็ดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดูเหนือกว่าดูน่าเชียร์มากกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับ ราคาในคู่นี้นะครับก็เลยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดนะครับที่เป็นต่อกว่ามากเลยนะครับเพราะมาดริดนะครับได้เล่นในบ้านและก็ดูดีกว่าสตุ๊ตการ์ตนะครับทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับก็ดูดีกว่าประสบการณ์ในบอลถ้วยนี้ก็ดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยเป็นต่อมากกว่าแน่นอนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบสองเลยนะครับแต่น้ำเนี่ยยังเป็นน้ำ หนึ่งจุดเก้า ถึงน้ำคูณสองอยู่นะครับมันจะมีราคาทางเลือกให้เชียร์นะครับก็คือราคาลูกครึ่งนะครับเป็นน้ำบวกสิบอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆนะครับเกือบ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากถ้าใครทันที่ราคาลูกครึ่งให้จิ้มไปก่อนได้เลยนะครับเป็นราคาที่คุ้มมาก สองเม็ดขั้นต่ำมีแน่นะครับมาดริดเล่นในบ้านนะครับเหนือกว่าทุกอย่างนะครับสองเม็ดน่าจะทำได้เกมรุกเนี่ยครบครันอยู่แล้วนะครับวินิซิอุสนะครับประธานเป้ก็อยู่ครบหมดนะครับ น่าจะทำได้นะครับขั้นต่ำ สองศูนย์ แต่ถ้าไม่ทันที่ลูกครึ่งแล้วนะครับลูกครึ่งควบสองก็น่าเชียร์อยู่นี้นะครับลุ้นเม็ดสามกินเต็มนะครับจัดไปครับในคู่ที่สามนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดไปได้เลยทั้งสองราคา สำหรับนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์ฟุตบอลสเต็ปนะครับไว้ทั้งหมดอยู่สามคู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านสำหรับนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนขอทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ